คันเบ็ดจะหักเลยครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนจร ไทยแลนด์ นะครับ คลิปนี้ก็พามาตกปลาครับ <coughs> หมายของเรานะครับ เดี๋ยวให้ดูหมายครับ เนี่ยครับ ติดข้าวเขียวๆครับ ทุ่งนาเขียวๆเลยครับ แต่น้ำไม่ค่อยมีแล้วนะครับ น้ำน้อยมากครับ นะครับ ตอนนี้ฝนก็กำลังตกครับ ปลาน่าจะกินดีครับ หรือเปล่ายังไม่รู้ครับ คอยมาลุ้นกันครับ ตรงนี้รกมากครับ ข้าวหนามากครับตรงนี้ อันแรกครับ อันที่สองตัวนี้ครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ เบ็ดก็50 อันเหมือนเดิมครับ เบ็ด เหยื่อก็เป็นเหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิมครับ นะครับ เหยื่อไส้เดือน เหยื่อพื้นๆครับ เดี๋ยวคอยตามลุ้นกันครับ ขอเวลาใส่หน่อยครับ เดี๋ยวตามมาลุ้นกันครับ ตอนนี้เราก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะยามรอบหนึ่งก่อนครับ แล้วก็ค่อยกลับบ้านนะครับ แล้วก็ค่อยมายามรอบดึกอีกทีหนึ่งครับ ไปกันครับ ไปดูว่าจะได้ปลาไหมครับ มาดูคันนี้กันทุกคน โอ้ ปลาตัวเล็กมากครับ ปลาช่อนครับ ครับ ตายแล้วด้วยครับ เดี๋ยวขอจัดเก็บกันครับ ทุกคนมาดูคันนี้ครับ โอ้ย เล็กมากครับ อ๋อ ลูกปลาหมอครับ ครับ เล็กมากครับ ติดเฉย ขออนุญาตเก็บก่อนครับ มาดูคันนี้กัน คันนี้กันทุกคน อ๋อ อีกแล้วครับ มีแต่ไซส์ลูกปลาหมอครับ ครับ ไซส์เล็กมากครับ สามตัวแล้วครับ ปลาหมอ ลูกปลาหมอ แล้วก็ลูกปลาช่อนตัวหนึ่ง เป็นสี่ตัวครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ มาดูคันนี้กันครับทุกคน อีกแล้วครับ มีลูกปลาช่อนครับ ไซส์เล็กมากครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ อีกแล้วครับทุกคน โอ้ย น่าจะเป็นลูกปลาอีกแล้วครับ โอ้ <coughs> มีแต่ไซส์เล็กๆครับ ลูกปลาหมอครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกันครับ เนี่ยครับทุกคน อันนี้ผลงานมายามรอบแรกครับ ช่วงกลางวันยามไปยามมาดึกเลยครับ มีแต่ปลาไซส์เล็กครับ ห้าหก หกตัวครับ ได้ปลาหกตัวครับ มีแต่ปลาไซส์เล็กครับ ปลาหมอ ลูกปลาหมอสี่ตัว ปลาช่อนสองตัวครับ ผมว่าจะไม่เอาไปนะครับ มันเล็กเกินครับ ว่าจะปล่อยลงสระครับ เนี่ยครับ ว่าจะปล่อยลงสระนี้ครับ เดี๋ยวค่อยมายามอีกทีตอนกลางคืนครับ เดี๋ยวรอบดึกครับ เดี๋ยวกลับไปกินข้าวก่อนครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ ส่วน6ตัวนี้เดี๋ยวผมปล่อยในสระนี่แหละครับ โอเคครับ ไซส์เล็กเกินครับ ให้ไปเติบโตครับ โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอกันรอลุ้นอีกที่หนึ่งครับ ก็ตอนนี้เวลา สองทุ่ม 15 นาทีแล้วนะครับ กลับ มาจาก ทานข้าวแล้วครับ ก็ จะมายามเบ็ดอีกรอบหนึ่งครับ คอย ตามลุ้นด้วยกันครับ จะได้ปลาหรือเปล่าครับ ทุกคนมาดูคันนี้ครับ เห็นไหมครับ ปลาดุกใหญ่มากครับ โอ้ โอ้คันเบ็ดจะหักเลยครับ อู้ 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 อู้คันเบ็ดจะหักเลยครับ ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่โอ้ ไซส์สวยเลยครับ โอ้ไซส์สวยครับไซส์สวย นึกว่าจะไม่มีตัวใหญ่ครับ นึกว่าจะมีแต่ตัวเล็กครับ ตอน รอบแรกนี้มีแต่ตัวเล็กเลยครับ ตอนดึกมีไซส์ใหญ่ครับ เนี่ยครับ ปลาดุกไซส์สวยเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกันครับ มาดูฝั่งตรงข้ามครับทุกคน โอ้ย ไซส์เล็กครับ เป็นปลาช่อนไซส์เล็กครับ ตายแล้วด้วย นี่ครับ เอาไว้เป็นเหยื่อดีกว่าครับ เผื่อมีตัวใหญ่มากินนะครับ มันเล็กมากครับ เผื่อตอนเช้าจะได้ตัวใหญ่มาครับ ไปต่อครับ ทุกคนมาดูคันนี้ครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับ อ๋อเห็นหนวดแล้วครับน่าจะ โอ้โอ้ โอ้ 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 พันกอหญ้าครับ อู้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ อู้ ไซส์เท่า คัน ไซส์เท่าตัวแรกเลยครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ครับ big size ครับ โอ้ยตัวนี้จะดูจะเล็กกว่าคันตัวแรกนิดนึงครับ นี่ครับ ปลาช่อนไซส์สวยเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บแป๊บนึงครับ ทุกคนครับมาดูคันนี้ครับ เมื่อกี้มัน โยกไปโยกมาครับ โอ้ ยังอยู่หรือเปล่าครับไม่รู้ โอ้น่าจะอยู่ครับ โอ้ ปลา โอ้ปลาดุกอีกแล้วครับ โอ้ไซส์เดียวกันเลยครับ เอา โอ้มาแล้วครับ เนี่ยครับ ไซส์สวยครับ ตัวเท่าๆกันครับ แต้มที่3ครับ ไซส์สวยเลยครับปลาดุก แต่ตัวนี้จะเล็กกว่าเพื่อนหน่อย ใกล้เคียงกันครับ ไซส์สวยเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ ทุกคนมาดูอันนี้ครับดู จมไปกับน้ำเลยครับ ดูครับไม่รู้ปลายังอยู่หรือเปล่าครับ ดูด้ามคันเบ็ดครับจมไปกับน้ำเลยครับ โอ้ สงสัยไม่อยู่แล้วมั้งครับนี่ โอ้ ไม่อยู่จริงๆด้วยครับ โอ้หลุดแล้วครับ ไม่อยู่แล้วครับ ไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บนึงครับ ทุกคนดูคันนี้ครับ อันนี้โล่งๆครับ ดูด้ามเปียกน้ำเลยครับ อู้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  อู้อู้อู้ อู้ อู้ โอ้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  โอ้สายสวยครับ สายสวยครับสายสวยครับ ปลาดุกครับ ตัวที่สี่ครับ โอ้สาย เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดูครับ เนี่ยครับ สายสวยเลยครับ มีแต่ปลาดุกครับ4ตัวครับ นี่ครับ เดี๋ยวขอตัวเก็บแป๊บนึงครับ มาดูคันนี้ครับทุกคน เอาเห็นตัวปลาเลยครับ อันนี้ปลาช่อนครับ เป็นลูกปลาช่อนครับ ไซส์ไม่ใหญ่ครับไซส์เล็กครับ นี่ครับ นี่ลูกปลาช่อน หลงมาจากไหนไม่รู้โดดๆครับ นี่ครับ เดี๋ยว ขออนุญาตเก็บก่อนครับ มาดูคันนี้กันทุกคน โอ้ยเล็กมากครับ ปลาช่อนครับ ปลาช่อนมีแต่ไซส์เล็กๆครับ ดูครับ ไซส์เล็กมากครับ เอาไว้เป็นเหยื่อดีกว่า ดีหรือเปล่าเนี่ยไว้เป็นเหยื่อดีกว่าครับ เผื่อตอนเช้าจะมีปลาตัวใหญ่มากินนะครับ ตอนเช้าไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่าครับเพราะว่าเหยื่อไส้เดือนหมดครับ เอา จับจิ้งหรีดมาครับ ไม่รู้มัน จับจิ้งหรีดมาใส่ครับ ใส่เป็นเหยื่อครับ ไม่รู้มันกินหรือเปล่าครับ เยอะเลยครับ เหยื่อไส้เดือนไม่พอครับ จับจิ้งหรีดจับลูกกบ ใส่เป็นเหยื่อแทนครับ ไม่รู้ตอนเช้าจะได้ปลาหรือเปล่าครับ ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับตอนเช้าครับ ปิดท้ายนะครับ ด้วยอันนี้คันเบ็ดสุดท้ายแล้วครับ ปลาช่อนครับ ไซส์เล็กครับ ไซส์เล็กไม่เอาไปดีกว่าครับ ใช้เป็นเหยื่อดีกว่าครับ เหยื่อก็ไม่ค่อยมีแล้วครับ เหยื่อก็หมด ไว้เป็นเหยื่อเผื่อตอนเช้ามีปลาใหญ่มากินนะครับ โอเคครับ นี่ครับ สรุปก็คือ มองเห็นหรือเปล่าครับ มืดแล้วครับ เนี่ยครับ ปลาดุกสี่ตัวครับ ปลาช่อนตัวเล็กตัวหนึ่งครับ ว่าจะไม่เอาไปก็เอาไปแล้วครับ ได้ห้าตัวครับ มีแต่ปลาดุกไซส์สวยเลยครับ สี่ตัว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ เดี๋ยวตอนเช้าก็จะทำอีกคลิปหนึ่งครับ มากู้เบ็ดตอนเช้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ